ก่อนครับคุณมาครับเห็นใจกับมาตราสองศูนย์หกทับหนึ่งครับสนับสนุนหรือว่าควรคัดค้านครับเชิญฮะ
ก็ถ้าเป็นดิฉันดิฉันก็อยากจะคัดค้านเต็มที่เลยนะคะเพราะว่ายังไงอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือยังข้องใจอยู่อะค่ะเกี่ยวกับนิยามคำว่าศาสนาของเขาอะนะคะตอนนี้อิสลามอะไม่ได้อยู่กรมศาสนานะคะอิสลามไปอยู่กรมการปกครองนะคะแล้วอะไรคะที่บอกบ่งบอกว่าเขาเป็นศาสนาเขาเป็นศาสนาแล้วไปอยู่กรมการปกครองเนี่ยก็คือแล้วจะมาออกกฎหมายคุ้มครองศาสนาอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังน่าข้องใจอยู่ว่าเขาเป็นลัทธิหรือเป็นระบอบหรือเป็นอะไรกันแน่ เขา จะมาอ้างว่าเป็นศาสนาแล้วก็เอาหลักความเชื่อของเขาเอาความศรัทธาของเขาเนี่ยมาใช้ปกครองคน อ้างว่าเอาศาสนามาปกครองนำทางในการปกครองอย่างนั้นเหรอคะ อย่างของเราพุทธเราเราก็ ส่วนใหญ่คนไทยก็เป็นคนพุทธอยู่แล้วอะค่ะเราก็มีศาสนาพุทธของเราเราก็ใช้ศาสนาของเราปกครองได้ซึ่งศาสนาพุทธของเราเนี่ยก็ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนะคะอยู่ที่ไหนก็มีแต่สงบสุขสันติอะค่ะแล้วเขาจะเอาความเชื่อความศรัทธาของเขาซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยในประเทศซึ่งมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์อะเอามาใช้กับคนทั่วไปทั้งประเทศอย่างนี้ค่ะมันก็ไม่โอเคนะคะแล้วอย่างคำสอนของเขาอย่างข้อแรกอะแค่ข้อแรกเองอะ คือแค่ลบหลู่ดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามต่อพระเจ้าศาสดาของเขาแม้แต่กระทั่งภรรยาของเขาเนี่ยเราถ้าเรารู้มาแล้วเราพูดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วอะไรที่ถือว่าเป็นการดูหมิ่นล่ะคะถ้าเราพูดความจริงเนี่ยถือว่าเราดูหมิ่นเหรอคะอย่างเรารู้ว่านบีอะค่ะศาสดาของเขานบีอย่างเงี้ยนบีมีภรรยา ที่แบบ คือมีภรรยาตั้งแต่เด็กๆอะเด็กก็ไปเอามาทำเป็นภรรยาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราวิจารณ์ไม่ได้พูดไม่ได้อย่างเงี้ยเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะนบีก็เอามาทำเป็นภรรยาแล้วถ้าเรารู้เราจะวิจารณ์เรากลายเป็นทำเรากลายเป็นคนผิดอย่างเงี้ยอย่างนบีอยากจะได้ภรรยาของบุตรบุญธรรมชอบใจภรรยาของบุตรบุญธรรมอย่างเงี้ยนบีจะไปเอาผู้หญิงคนนั้นมาเป็นภรรยาตัวเองนบีก็ไปอ้างอ้างศาสนา เอามาเป็นภรรยาของตัวเองอย่างเงี้ยเรารู้มาแบบเนี้ยเราก็พูดไม่ได้ใช่ไหมคะอย่างนบีต้องการที่จะได้ลูกสาวของเขาเอามาทำเมียอย่างเงี้ย แล้วนบีก็ไปฆ่าพ่อเขาเอาลูกของเขามาทำภรรยาอย่างเงี้ยแล้วเรารู้มาอย่างเงี้ยเราก็พูดไม่ได้อีกใช่ไหมคะเราเราไม่สามารถที่จะวิจารณ์ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เลยอย่างเงี้ยแล้วถามว่าศาสนาอื่นอ่ะเขามีแบบนี้ไหมเขามีผู้นำศาสนาที่เป็นแบบนี้บ้างไหมคะ ศาสนาอื่นไม่ไม่เห็นมีแบบนี้เลยอ่ะแล้วเราเห็นอะไรที่มันแปลกมันแตกต่างไปอ่ะแล้วเราพูดไม่ได้อ่ะ มันมันก็ไม่ยุติธรรมนะคะมันก็ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะแล้วอย่างคำสอนของเขา ถ้าเรารู้ว่าเขาสอนให้ปกปิดความผิดของกันได้ ปกปิดความชั่วของกันได้อย่างเงี้ยแล้วเรารู้แล้วเราไม่พอใจเราไม่ชอบคำสอนแบบเนี้ยเราก็พูดไม่ได้พูดกลายเป็นว่าเราไปดูถูกเขาเราไปดูหมิ่นเขาเหยียดหยามเขาอย่างเงี้ยมันถูกต้องเหรอคะ ศาสนาของเขาสอนให้ฆ่าคนต่างศาสนาได้ อันนี้มันก็เป็นภัยเป็นอันตรายต่อคนศาสนาอื่นถ้าเรารู้มาอย่างเงี้ยแล้วเรากลัวเราเราไม่อยากอยู่แบบเนี้ยเราไม่อยากโดนแบบเนี้ยค่ะเราเอามาพูดเราเอามาบอกเอามาเตือนให้คนอื่นฟังอย่างเงี้ยเราก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่โอเคมันก็ไม่ถูกต้องมันไม่ยุติธรรมใช่ไหมคะศาสนามันควรจะอยู่บนหลักการของเหตุผลนะคะมันควรจะมีความเสมอภาคเท่าเทียมและที่สำคัญก็คือมันควรจะมีความยุติธรรมด้วยอะค่ะไม่ใช่ว่ามาเอาแต่ความเชื่อความศรัทธาของตัวเองแล้วใครจะมาพูดจะมาวิจารณ์อะไรไม่ได้กลายเป็นผิดไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าทำแบบเนี้ยคุณเอาศาสนาเอาคำ กฎหมายที่คุณจะออกเนี่ยนะคะเอาไปใช้กับพวกเดียวกันเอาไปใช้กับคนกลุ่มเดียวกันที่เขารับกันได้อย่างนี้ถือว่าโอเคค่ะได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุณจะเอามาใช้กับคนอื่นที่เขาไม่ได้นับถือศาสนาเดียวกันกับคุณไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับคุณด้วยแล้วคุณจะมาบังคับใช้กับเขาทั้งประเทศอย่างนี้ค่ะมันจะทำได้ยังไงคะอย่างนี้มันจะไม่วุ่นวายจะไม่สับสนไปกันใหญ่เหรอคะแล้วอย่างพวกเราคนไทยพุทธเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้สนใจกับเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายแบบนี้อยู่แล้วอะแล้วการแค่พูดแค่วิจารณ์อะไรไปตามความรู้สึกของเราเนี่ยถูกผิดอะไรเราก็วิจารณ์ไปตามภาษีภาษาของเราอย่างเงี้ยค่ะที่เราไม่รู้กฎหมายแล้วเขามาออกกฎหมายแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดนั่นขึ้นมามีปัญหากันขึ้นมาแล้วก็มาฟ้องร้องเราอย่างเงี้ยเราก็แย่สิคะเราก็โดน ข้อหาอะไรไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยค่ะแล้วเราจะต้องโดนลากไปขึ้นศาลศาลอิสลามหรือเปล่าคะถ้ามันมีกรณีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นน่ะ แล้วอันนี้มันประเทศไทยมันเมืองไทยเมืองพุทธนะคะเราจะต้องไปมีคดีความกับอิสลามไม่จะต้องไปขึ้นศาลอิสลามอย่างนั้นเหรอคะมันถูกต้องและมันก็ยุติธรรมกับคนไทยพุทธไหมถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนี้ แล้วเราจะไปสนับสนุนให้เขามาออกกฎหมายอย่างนี้เพื่อที่จะมาข่มเหงเราเพื่อจะมา เอารัดเอาเปรียบเราได้อย่างนั้นเหรอคะ